คลิปนี้เราจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเล่นหิมะที่
Tsukisamu
เป็นสวนสาธารณะ
ใช่ป่ะเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้เราจะมาตอนที่มีหิมะ ตอนนั้นยังไม่มีหิมะ
โอเค
ตอนนั้นเป็นช่วง
จะมาเล่นหิมะ
ฤดูใบไม้ผลิมั้ง
โอ้ยเอาที่ปั๊มหิมะมาด้วยเหรอคะของหนูยิ้มเป็นรูปอะไรคะ
วงวงกลม
วงกลมค่ะของหนูแย้มนะคะ
เป็ดกับหมี
ไม่เป็ดกับหมีน่ารัก อ่ะลองดูไหมลองดูไหมอ่ะลองดูเลย ลองดูนะ อ่ะความเจ็ดใครจะโชว์ทำนั้นนั้น
ขอชอเอามือมาเอามือมา
อ่ะโชว์เอาวางมือเลยเหรอ ว้าว
ไม่ได้อันนี้มัน
พ่อบอมน่ารักมาก
นั่นไง
ได้แล้วนี่
ตกพื้นไปละ ป้า
อุ้ยได้น้องเป็ดแล้วน้องเป็ดน่ารักอุ้ยของหนูยิ้มได้วงกลม มาดูน้องหมีกันค่ะ
โฮย้
ไอ น้องหมีพังแล้ว
อยากไปตัก
แต่ปุ๋ยชอบน้องเป็ดที่สุดเลย เฮ้ยของหนูอ่ะหนูยิ้มโชว์หน่อยยิ้มโชว์หน่อย น้องเป็ด
บีบในมือเลย
บีบได้ไหมหนูแย้มขอบีบได้ไหม หนึ่งสอง ว้าว เอาแล้วนะดูนะ เอาแล้วนะ ว้าว อุ้ยหนึ่งสอง
น้องหมีอ่ะ
โอ้โอ้มีโอกาสจะได้นะ ยังเอียงลงมา ตอนนี้หน้าน้องติดค่ะโอ้ ว้าหน้าน้องติดหนูย้ำต้องตอกตอกหน้าให้ หน้าของน้องก่อน
อ๋อ
อุ้ยพ่อบอมจะปั๊มเป็ดอยู่อยู่บนอยู่บนลังอยู่บนลังนก
ฉันรู้แล้วว่าปุ๋ยน้ำแข็งมันติดหน้าน้อง เราต้องอ้ากว้างๆ
นี่เป็ดเอียง
แม่ปุ๋ย
เป็ดเอียงโอเค
นี่
โอ้ยได้แล้วพ่อบอม
น้ำแข็งตรงนี้มันดี
พ่อบอมได้แล้ว
หิมะตรงนี้มันดี
โอ้ย ปั๊มบนกระเป๋าพ่อบอมเลยเหรอ
ไม่ได
พ่อบอมกระเป๋า
้
หนูยิ้มนางหมี โอ้โห บอลบอลตุบน้องหมีเลย
ปาไปกัน
ไปกัน ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเราเดินขึ้นไปเพื่อที่จะไปเล่นสไลเดอร์สูงๆยาวๆตรงนู้นนะคะแย้มฟ้าบอกว่าเนี่ยอยากไปช้อนหิมะจังเลยอ่ะอ๋อมันแข็งมากอะ มันแข็งมาก อะชะ ชะ ตัก เนี่ยอยากนั่งเลยอ่ะทำไงดีอะไรทำเล่นอะไรกับกับน้องน้ำน้ำเออน้องน้ำแข็งน้องหิมะดี โอ้โหหนูแย้ม
โห ยุบเลยนุ่มมาก
อุ้ย <laughs> หนูแย้มนั่งได้เลยอ่ะ เป็นไง โอ้ยเป็นรอยก้นเลย เป็นรอยก้นเลย
วางน้องเป็ด
เออวางน้องเป็ดไว้ไว้ได้ได้ได้เออปั๊มปั๊มวางน้องเป็ดวางดีๆนะวางสวยๆลูก เอาลูกบอลวางด้วย อ่า
ปั๊มไป
เอาปั๊มวางปั๊มวาง เอาที่อื่นปักบัง เอาสวยๆนะขอสวยๆนะโอ้โหน้องเป็ด ชิโดชิเดเลยนะ
แม่นะ
นี่น่ารักอ่ะดูสิ โอ้ยอยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ ยิ้มแย้มอุ้ยมันมีเช่าถาดไหมน่ะอุ้ยเราไปเช่าถาดมาเล่นกันเนอะ
Let's go.
โอ้ยตอนแรกไม่คิดว่าเอ้ยเขาจะเปิดเนาะ
อืม ไม่มัน เนี่ยมาดูดูดิ ดูดีนะน่ารักนะนั่นน่ะ
กว้างมากนี่คือลานใครอยากจะมาทำอะไรมาเล่นหิมะมานั่นโน่นนี่ก็ได้นะคะ
ดูตรงนี้เออไป
นี่ปั้นหิมะตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ดูลานตรงนี้ชันความชันมีหลาย step ตึ๊ด
โอ้ยมีหลาย step เลยอ่ะ
อย่างเงี้ย อ่าก็เลยสนุก
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเช่าตรงนั้น
ไป มีให้เช่าหลายแบบเลยนะคะเนี่ย แล้วแต่เราจะเลือกเลยค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ
เอ๊ะอันนี้เหรอวิธีทำ
เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าของหนูยิ้มหนูแย้มจะเป็นรูปอะไรเป็นรูปอะไรอ่ะโอ้เป็นรูปน้องสุนัขจิ้งจอกใช่ไหมมันนั่งสองคนหรือเปล่าอันนี้นั่งคนเดียวปะไปกันเคยเล่นหรือยังคะแบบนี้จริงๆเราเคยเล่นแบบกล่องเนาะที่แม่เมาะลำปางอ่ะแบบกล่อง
เคยเล่นแต่กล่อง ไม่เล่นต่ำสุดก่อนเลย
เออใช่ลองเล่นเตี้ยๆก่อนใจะเย็นๆ
ตรงนั้นใช่ไหมตรงที่น้องเขาเล่นอยู่อะ
ถ้าตัวเองคุ้นชินแล้วค่อยขยับขึ้นไปอีก
เอาตรงที่น้องเขาเล่นอยู่
ข้างบนเลยข้างบนตรงนั้นเลยเอาละหนูยิ้มวิ่งขึ้นไปแล้วนะคะ แม่ปุ๋ยจะรอข้างล่างนะ หนูยิ้มนั่งเสร็จแล้วก็จับ จับตรงปลาย มาแล้วแล้ว <laughs> โมถอยหลัง สนุกไหม
สนุกอ่ะ
สนุกมาก แย้มโอ้โหหนูแย้มหลังลงเลยเหรอ
ทำไมมันกลับหลังเนี่ย
เอาไปไหมไปไหม
มาลองบ้างสิ Let's go.
มันมันเร็วไหม
เร็วสิ
เอา <laughs> เอาแย้มมาบ้างอุ้ยหนูแย้ม แย้มไหวไหม เฮ้ย ให้ปุ๋ยลองเหรอ แต่แม่ปุ๋ยมีความรู้สึกว่ามันถ้าถาดถาดสีน้ำเงินนะมันโอเคกว่า
ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่
โอเค เหรอ โอ้โห อันละหกสิบบาทค่ะ เช่านะ เช่านะ สองชั่วโมงค่ะ แม่ปุ๋ยจะลองเล่นบ้างนะคะ เอานะ
ขอฝากแม่ปุ๋ยไว้ก่อน
เดี๋ยวนะ
ให้ได้ หนึ่งสอง
มันเร็วมาก มันเร็วมาก โอ้โห ทุกคนดูหิมะค่ะ ฮะ ได้ค่ะ หนูยิ้มแย้มจะขึ้นสองชั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวไปถ่ายจากข้างบนนะ พร้อมยัง
อ่าฮะ
สองชั้นเลยนะ ไป เอาแล้ว ลงไปแล้ว โอ้โหหนูยิ้ม หนูยิ้มลงเลย เออ
Let's go!
ตามกันเลยติดดูหนูยิ้ม โอ้ยสนุกทุกคน ถ้าใครมาที่ซัปโปโรนะคะ แม่ปุ๋ยแนะนำสวนสาธารณะที่นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะ หน้าร้อนก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งหน้าหนาว ช่วงหิมะก็จะมีกิจกรรมแบบนี้นะคะ ไม่มีค่าเข้านะแม่ปุ๋ยไม่ได้เสียค่าเข้าเลย แต่จะเสียแค่ค่าอุปกรณ์เช่าหกสิบบาทค่ะ ต่อสองชั่วโมงค่ะทุกคน สนุก สามชั้นเลย หนูยิ้มสองชั้นก่อนไหม อ่ะ ไป ไปเลย ไปเลย แน่นๆนะจับเชือกแน่นๆมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวโค้งได้ ยิ้มไหวไหมยิ้ม โอ้ย โอ้ยสนุกอ่ะ ไปแล้ว หนูแย้มนะคะสามชั้นค่ะ โอเค มา ได้ไหม <laughs> ไม่ลงอ่ะมันไม่ลงอ่ะ ตรงนี้อ่ะไอ้ปุ๋ยผลักให้ <coughs> จับจับควบคุมตรงนั้น ควบคุมตรงนี้ จับไว้ อ่ะไปแล้วนะ หนึ่ง สอง สามแน่นๆนะ ไปแล้ว ไม่ถึง จะไปชนใครหรือเปล่าลูก
อ่า
แล้วอยากเอายาวๆตรงนู้นใช่ไหม เหรอ แล้วเอาตรงนี้ก่อนเลย เอาหน้าไป รอบนี้จะเอาหน้าลงนะ
ต้องต้องช่วยกันนะ
ไหวไหม
ต้องต้องผลัก
โอเค ไปแล้ว เอาแล้วโอ้โห ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวมาผลักให้ พร้อมนะเอานะหนึ่งสองสาม ไป ไปแล้ว เอาหลังลงตลอดเลยอ่ะหนูยิ้มอ่ะ หนูยิ้มลงมาแล้วนะคะหนูยิ้ม หนูยิ้มเอาหลังลงอีกแล้ว หนูแย้มหนูแย้มบอกกับแม่ปุ้ยแย้ม ไหวไหม มันเร็วมากเลยทุกคน
เอาอยากถ่ายข้างหน้า
ไปถ่ายหน้าตัวเองก่อน เอานะไปแล้วนะ
ยังไม่ดูเลยว่าส่องไหม ไปแล้วนะ
เฮ้ยเตรียมตัวออกเดินทางได้ดูพี่ก้อง
เอียงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน
โอ๊ย
เดี๋ยวหนูยิ้มนะคะจะถือกล้องลงไปด้วยแต่รอบนี้นะคะจะส่องด้านหน้านะ
โอเค เอียงเอียงหน่อย
ได้ได้ได้ เอาแล้วนะ
แย้มระวัง อ่า อ่า
พ่อบอมไปเช่าถาดแบบนั่งสองคนมานะคะ เดี๋ยวจะให้หนูยิ้มหนูแย้มลองก่อนเสร็จแล้วพ่อบอมแม่ปุ๋ยให้เราตรงไหนอะตรงไหน ระวังน้องนะ โอ้ย สนุกไหมสองคนอ่ะ
นี่ต้องเล่นทางนั้นอ่ะที่น้องเสื้อฟ้านั่นน่ะ มันเร็วกำลังดีสนุกไหม
สนุกไหมสองคน แม่ปุ๋ยว่าเร็วกว่าหนึ่งคนอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะไปลองบ้างนะคะ เหนื่อยตอนวิ่งขึ้นนี่แหละทุกคน โอ้ยสองชั้นเลย เรามันโตแล้ว จัดไปสองชั้นเลย โอ้ นี่ นั่งนอนอย่างนี้ อย่างนี้เลยนะคะ
Let's go!
หันหลังลงด้วยนะ โอ้ หวาดเสียวต้องหันหลังลงนี่แหละพ่อบอมไปพ่อบอมบ้าง เดี๋ยวพ่อบอม <laughs> จะไปเล่นบ้างนะคะ โอ้โห เร็วแรงทะลุ เร็วมาก เป็นไงสนุกไหม หวาดเสียวตอนเอาหลังลงน่ะ เป็นยังไงบ้างเล่นสัมภาษณ์หน่อย สนุก สนุกมากเลยเหรอคะ เล่นจนสิบรอบอ่ะ หนูยิ้ม เป็นยังไงบ้าง สนุกมากสนุกตรงไหนอ่ะ มันลงมันเร็วใช่ไหมคะ โอเค สองชั้นสองชั้น ไปเลยไม่ต้องกลัวแม่ปุ๋ยขยับให้ ไปแล้ว อุ้ยจังหวะนี้แหละเร็ว ช่วงนี้นะคะที่ปุ๋ยมาประมาณต้นเดือนมกรานะคะก็จะมีหิมะประมาณนี้นะคะเยอะในระดับหนึ่งนะคะก็สามารถเล่นสไลเดอร์ เล่นถาดเลื่อนอะไรอย่างนี้ได้นะคะแต่สไลเดอร์พวกแบบว่าเป็นเครื่องเล่นนะคะเขาปิดเขาไม่ให้เล่นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครอยากมาเล่นเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มก็สามารถมาได้นะคะที่สวนสาธารณะ อะไรอะจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะที่แม่ปุ๋ยพูดต้นคลิปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่ปุ๋ยขึ้น อ่า ชื่อสวนสาธารณะให้นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย